สวัสดีครับวันนี้มาต้มไก่บ้านกันครับ นี่เลย อันนี้หั่นเรียบร้อยครับ ตีนไก่เป็นไก่บ้านนะพอดีไปซื้อที่ตลาดสดมานะครับ เป็นตัวเลย นี่นะครับผม นี่นะครับ ใส่ลงไปทุกอย่างนะครับ มะขามใบมะขามพริกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ใบนี้เนี่ยจะเป็นใบหม่อนนะครับนี่ครับ นี่นะครับ ใบมอนนะครับ นี่แบบนี้นะครับนี่ครับ แบบนี้นะครับที่เขาให้พวกหนอนไหมนะครับ กินนะครับ นี่เอาไปต้มใส่นะครับ อร่อยนะครับ
อันนี้
ไก่อืม
บ่ได้อันนั้น
เออสับ <laughs> อันนี้ไก่บ้านนะครับ ยังมีขนดำๆเนี่ย อันนี้ทำครึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ เราใช้เตาถ่านนะครับ นี่เลยดูไฟนะครับ นี่เลย ใช้เตาถ่านนะครับ นี่เลย นี่ก็จะเป็นถ่านแบบนี้ครับ นี่ครับน้ำเดือดๆนะครับ หอมนะครับพริกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบชะยาใบมอนนะครับ ใบมะขามอ่อนนะครับแล้วมีกระเทียมมีหอมนะครับเอาลงไปนะครับ นี่นะครับ ใบมะขามครับ โดนฝนนะครับ เมื่อวานฝนมาเนี่ยครับ มะขามอ่อนนะครับเปรี้ยวๆเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ ใบชะยานะครับผม ใบชะยานะครับ หรือว่าต้นผงชูรสนะครับ นี่ครับนี่ใบมะกรูดครับ ยอดอ่อนๆเลยครับ ต้นมะกรูดนะครับ หอมๆนะครับนี่ครับตะไคร้ครับ นี่เลยนะครับ นี่ให้ดูนะครับ ตะไคร้นะครับ ผมตะไคร้เป็นกอนะครับเป็นกอแบบนี้เลยนะครับ ใส่ไก่ลงไปหมดแล้วเริ่มจะเดือดแล้วนี่ครับดูน้ำเดือดนะนี่ครับเดือดปุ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 ดเลยนะครับดูครับ สุดยอดมากครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับนี่ครับหอม อืม ครับหัวใจไก่ อืมสุดยอดครับ อร่อยมากครับนี่เลย รสชาติกลมกล่อมครับ